สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับ TZ Company อีกเช่นเคยพร้อมกับกระรอกน้อยไม่โหลดโหลดแล้ว <laughs> ไปดีกว่าวะ วันนี้ เข้าอันไหน เดี๋ยวรอมันนับถอยหลังหมดก่อนแล้วรอเข้าเลยก็ได้วะ
เอาเหี้ย
โอเคไปอีกรอบปะไหนพูดดิ เข้าอันไหนอันนี้เลย
อันนี้
เข้ามาดิ แก๊งตัวประหลาด
แก๊งอบาตกรรม
เหี้ย
แก๊งอบาตกรรม
ไม่เอาน่าเกลียดโอ้ตัวอย่างใหญ่หัวแค่นี้ สมดุลแห่งโลก
มันคือฮีทเลทแบบใหม่
เฮ้เออใช่เฮดเลดเฮดเลด2โบบัก
คุยกันไปไหนเนี่ยโอ้ยอบาตกรรม
ไม่จริงจัง มาว่าต่อเลยหลังจากที่ไม่มีปัญหาปะหรือยังไง เขาบอกให้ หาบ้านเหรอแล้วก็ขโมย
หาบ้านแล้วก็ปล้น
ทำไมเมาส์มันหันยากจังวะ เมาส์หันอย่างยากเลย ปล้นยังไงเปิดดิ
อ๋อไม่ได้เปิดตู้หาเปิดลิ้นชักหาเงิน
มันหันเมาส์ยากมากเลย ก็มีหุ่นเดี๋ยวแบบ ปรับอันนี้ก่อนความเต็มหลอดเลยมา
ช่วยกันหาเงินสิจ๊ะ
ทำไมรู้สึกว่ามันหันยากจัง
ช่วยกันหาเงินสิจ๊ะไม่จ๋า
เอ้ยทำไมไฟดับ อ๋อเปล่าคิดเองมั้ง ไหน
ช่วยกันหาเงินสิจ๊ะไม่จ๋าในลิ้นชักอะไรจ๊ะไม่จ๋าช่วยกันหา
ตกใจ รู้ หายังไงอ่ะจะรู้ไหมอ่ะหายังไง หายังไงมันเดินขึ้นโต๊ะเอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยนี่ไงเจอตังค์แล้ว
ไอ้ยี่ไม่ไปก็ขึ้นให้กดอีอ่ะ
เทียน เหรอกดอ๋อ
นี่ไงได้ตังค์แล้ว
เก็บของขโมยนี่เองเป็นขโมยนี่เอง วิ่งเงินแซ่บๆเลยน้อง เก็บให้หมดเลยเก็บไปเลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยหันคอเองได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่หันอย่างนี้นะ
หันเนี่ยมันหันอยู่ตุ๋ยตุ๋ยอย่างนี้ต้องตุ๋ย
ตังแบงค์
ตอกสุด
เฮ้ยคอมันหักอ่ะ เฮ้ย ตอกสดๆเสียสดๆเฮ้ยมันเก็บไว้ด้วยอ่ะ
ๆโอเค
แกใครทำใครกด มันไม่ได้เก็บหรอมันมีเสียงอะไรด้วย
เออกูกด
รีบ
E แล้วมันก็ หันคอมาหากู
เรารีบหนีดีกว่า มีแค่นี้เหรอ
หา
เฮ้ยเปียโนเปียโน
ไม่ได้มานี่มานี่ จดหมาย
เขาบอกว่าห้ามหันหลัง อะไรวะ อะไรวะ อะไรอะ
มีอะไรข้างหลังมีอะไร
มานี่
ไม่มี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 
ไปเอาของ กูไม่หันหลังจริงเลยกูไม่หันหลังฮะ
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเอ้ยกระจก
กุญแจ
เต้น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 
มันอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลัง
กระจก เขาบอกว่าอยู่ข้างหลังเออว่ะเขาบอกว่าอยู่ข้างหลังคืออะไร ไม่อยากหันกูไม่หันได้ไหม
อะไรอยู่ข้างหลัง
อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ
ไม่รู้
เฮ้ยเขาน่ากลัวกันอยู่มาขำอะนะ มันอ๋อ
อย่าดันดิ
เขาบอกว่ากุญแจมันกุญแจเก็บไม่ได้กุญแจตรงนี้เหรอ ไหนกุญแจ
ไม่มันต้องเก็บกุญแจหน้ากระจก
เหรอ
ตามเนื้อเรื่องมันบอกว่าเรามาหาของในบ้านร้างที่ไม่มีอะไร
ไปเออไปเออโอ้โอ้โอ้ดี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  เออ
โอ้ย
กว่าจะออกได้โอ้โห
ติด
ติดประตู
ติด
ตัวใหญ่เกินติดประตู
หลบดิหลบดิ ติดประตู ติดประตู
ติดประตูได้ไงเออ
ออกทางอื่นไม่ได้เหรอ
จางออกไปดิ จะลง
ออกไม่ได้
ไปออกอีกทางหนึ่งไปทำไมพี่ก็ออกได้ปกตินะ เปิดประตูบ้านนี้อยากกลับอยากหนีไปเลยอ่ะหนีได้ปะหนีเลยได้ปะ
มา
มีอะไรเก็บได้ไหม
ห้องนี้เข้าได้
ห้องนี้
ห้องนี้เข้าไม่ได้
ไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้
นี่ก็เข้าไม่ได้
ห้องนู้นน่ะ
ห้องไหนเข้าได้มั้งวะ
เอ้ยเอ้ย
เอาหลัง
ไอ้ที่ติดเหี้ยอะไรไป
เอ้ยตัวก็มี
เอาหลังติดกำแพงไว้
สวัสดีจ้านายจ๋าไปทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยนั่งเห็นหันขวาหันขวาเห็นหน้าประตูนั้นปะมันตัวนั้นยืนตัวนี้ก็ยืนเฮ้ยชุดนี้ปล้นได้ปะลองหยิบดิ
อะไร
เต้นใส่แม่งไง
ชุดนี้มันปล้นได้ไหม ปล้นไม่ได้อะไปหาประตู
ไม่ได้
หาประตู โอ้ยอย่าบังมันไม่เห็นโอ
เดี๋ยวนะ พี่เต้ยมองพี่เต้ยมายืนตรงทางตรงนี้ดิพี่เต้ยลองมองตรงไปดิ
อะไร
ไอ้ ซ้ายมือไกลๆมันเหี้ยอะไร
พวกขวามือ
ขวาขวาเฮ้ยอะไรมันแอบมองอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
มึงมองลงมึง
เฮ้ยน้อง
เงยหน้าขึ้น กูกำลังจะทักว่าเงยหน้าขึ้นไปมันจะเห็นอะไร
สวัสดีน้อง สวัสดีน้อง
มันมีอะไรอยู่
กูติดประตู
ไม่อยากนำเลยเจ็บคอ
น้องทำอะไรอ่ะน้อง
ไปเลยไปเลยไม่อย่ามาโอ้ยสัตว์ประหลาดไอ้ที่ไม่เห็นอะไรเลยใครจูไปก่อนเลยพี่นำไปแล้วเมื่อกี้
ปีหลังกัน
ปีนหนังได้เหรอ
กุญแจ
ไหนกุญแจโอ้ยไม่เห็นอะไรเลยอะไรอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อ่าน
อะไรไม่รู้ฟังไม่ออกอ่านไม่ออกอะไร
ว้าว ขึ้นมาได้ปะ
ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ
เก็บกุญแจแล้วเอ้ยมาทางนี้ดิมาทางนี้
แต่ เอ้ย กุญแจห้องอะไร
อยู่บนหัวปังเออ
ดูเปิดได้
เฮ้ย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 โอ้โหตกใจหมดโอ้โหมันยืนอย่างนี้เดี๋ยว
อ่ะทางนี้ต่อ
ปิดประตูใส่ไม่อย่าบังเนี่ยไหมเปิดไปดิ
ตัวกูใหญ่อ่ะ
ไม่มีทางตันทางตัน
ก็ไปทำตัวเล็กๆมาดิ โอ้ยแล้วคือปังเดินทีเดียวลากพี่ไปด้วยเลยอะ ไปเดินไป เฮ้ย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 
แหลกไอสัตว์อย่าเพิ่งปิดไฟเปิดไฟกูแหลกไอสัตว์คุย
ไม่ได้ไฟมันปิดเอง
ไม่เกมหัวกูยิ่งแหลกๆอยู่แล้วใครอยู่บนหัวซอกเอาก็ได้
อุ๊ย
อุ้ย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 
ปวดอุ๊ย มาดูเปิดไม่ได้แล้วเดินไปดูดิมัน
เงินมาเอาเงิน
เดินไปดิ
สัตว์ไม่งสีฟ้า
โว้ยหนังบัง ไหนไม่เห็นอะไรเลยไหนเงินเก็บเก็บเก็บ
สวิตช์อะไร
ไหนไหน โอ้จะรู้ไหมเดินไปเอาบางหารเนี่ยเปิดแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อเหี้ยกูรู้แล้ว
คืออะไร
ปิดปิดปิด
อุ๊ย อุ๊ย ปิดเลย
ดีกว่าปิดใส่ดีกว่า
ตามเลย
ปิดดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดปิดไฟเล่น
มันเปิดไฟได้เหรอ
ไปดิตามอะ POV
ไปเราลง ไป
ทำไมฟัง
ทำไมกูต้องนำอีกด้วย
กูติดบั๊ก
ทะลุอีกฝั่ง
นะเดินมาเดินมา เฮ้ยเดินตามมานะ ทำไมกูต้องนำด้วย
ได้
ฮะไม่เข้าใจไอ้นี่คืออะไร
โอ้ยสัตว์ลิง
กูปิดประตู
เหี้ย
ไม่ปิดให้หุ่นอื่นมาไม่ได้ไง
ทำไม
แรง
ปิดเถอะเชื่อดิ
ห้องอะไรไม่รู้
แบ็กรูม เทียนอะไรไม่รู้เว้ย
ตบดิ
ลองเดินนำมั่งดิ ใครสักคนอ่ะ นางนำไปเลย
ตังอาบน้ำมั่ง
เออนางนำมั่งไป
ปลอดภัย
เฮ้ยหน้าจอ
เหี้ย
โอเค แน่ใจนะว่าปลอดภัย
กูเห็นอะไรใน
ปลอดภัยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมันเอาแผ่นไม้ไปขายไม่ได้
อะไรอ่ะ
มีเลือดด้วยไปก่อนเลย ไปดิ
ติด ติดปังอะแล้วกูอยู่บนหัวมึงอะ
ไปดิ
โอ
โอ้ย้
ย ไม่ขอด้วย ไปกูไปไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเอยโยเอยโย
เข้าไม่ได้เหมือนกันนะตัวใหญ่เกิน ปังเข้าได้ไงอ่ะ
เดินไปทางนั้นไม่ต้องเดินไปทางนั้นไม่ได้
โอ้
โอ้ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยหลบดิเกะกะวะ
ตังเมียตังมา
กูสนใจกูสนใจแค่แบบเข้าประตูไม่ได้
เออ กูต้องการเข้าประตู บัง
จับหมูไปอือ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 
จับตอกไปเราไปฝั่งนู้นกันเลยปะ มาห้องนอนเขาบอกมีลูกศรอยู่ละโอ้ย
ไม่อยู่ดีกว่า
โอ้กูรู้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ชิบหาย ชิบหาย
มันมีอะไรเฮ้ยมีคนนอนอยู่นอนด้วย ไม่มันมีตุ๊กตา
โอ้
เอ้ยไอตัวนี้มันเก็บได้ปะ
ไม่ได้มีกระดาษไม่ได้
เอ้ยมีกระดาษอ่านแป๊บ
พี่เต้เป็น POV พี่เต้ต้องมา
ใช่ แฟนผมตายเพราะเรื่องบ้าๆอะไรอะครับเหรอไม่รู้ไม่แน่ใจอะทำตุ๊กตาวันหนึ่งโดน หนูพิษ อะไรอะ
โดนหนูอะไรนะ
หนูพิษหนูท่อ
กูเนี่ยหนู
นี่ไงเจอตัวการแล้ว ทำไมต้องนำเนี่ยไม่เข้าใจ อาบาดากัมโบ
ต้องปิดนะมันจะ
อะไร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 กอกวะอ๋อไม่
สวัสดีครับน้อง
เหี้ยอะไร
เมื่อกี้
กูไม่รู้กูเห็นจะ
ไม่
ไฟฉายไม่คิดจะเปิดกันหน่อยเหรอ
ตกใจ
อ้าวมันมีไฟฉายเดี๋ยว
มี
อ้าว
กูเปิดอยู่แต่มันไม่สว่างเลยอ่ะ
เพิ่งรู้ โอ้ยเจ็บคอไม่อยากน้ำแล้วอ่ะกรีดอย่างเดียวเลย
แค่ไฟรั่วเฉย
แค่ไฟรั่วนั่นเหรอไป ปูก้า
โอเคไม่น่าให้ไฟรั่วแล้วกูไป
นี่มันความย้อนอดีตนี่นะ ไปดีกว่า
กูไปดีกว่าขึ้นกับขึ้นน่ะขึ้นดิ
ไป เขา ให้ซ่อมไฟ
ไปซ่อมไฟ
ไป
มันก็ไปซ่อมดีมันก็กลัว
นึงอะไปซ่อมทำบ่อยแล้วเดินมาบ่อยแล้วสมองบิ๊กเบนอะไป
ไงวะ
ให้หนูท่อไปซ่อมไป
ทำเหี้ยไง
โอเคแล้วก็เขาให้หาฟิว
หาฟิว
อ้าวหาไงฟิวอยู่ที่ไหน นี่มันจะ20 นาทีแล้วไม่เป็นไรตัดเหลือ5 นาที
สวัสดีครับมีใครไม่เอ่ย
อาตั้ง
ทำ jump scare
หนูท่อ
สวัสดีครับเจ๊
กูกระดาน
ช่างไฟไปซะ
หนูท่อช่างไฟแบบ
ทำไมกูต้องเป็นช่างไฟตลอด
ซ่อมไฟเป็นเนี่ย เฮ้ยแบบมีไฟรั่วมาได้แต่ไม่เป็นไรคนนะ
ไหนวะ
ฮะ
ไหนฟิวอะใครมีฟิวอะมึงมาใส่ดิทีละคนอะ
ก็กดคลิกดิ
กดแล้วอะ
นี่ก็ได้ละ
ก็มึงมีกูไม่มีเนาะ
ไม่ปิดเฮ้ยมันมีปุ่มมาเข้าไปให้เปิดไฟด้วยเปิดไง อย่าบังโอ้ยเห็นอย่าบังดิเดี๋ยวไฟกดเปิดไฟไม่ได้เห็นปุ่มมันนะกดไฟไม่อย่าเบิร์นปะไอ้เหี้ย เฮ้ย
สวัสดีครับปูอยากโดนตุ๋ยไหมครับเฮ้ยครับปูครับปูโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยครับ
เฮ้ย หาฟู
สวัสดีครับอ้าย
โอ้ยหัวติดไอ้
มันก็ไม่มีส่วนไหนที่ติดนอกจากแขนอ่ะ
<laughs>
อ๋อแขนเอา
พี่เต้ยหัวพี่เต้ยไม่ได้ติด
งั้นเดินตะแคง
ได้เฉยอ่ะ
ได้เฉยฉลาดตั้งนานโอ้ยแขน อุ้ยอะไรอ่ะ
ว้าวโอ้ยน่ากลัวไอ้แก่หน้าโง่โกโก้กะโหลกกะลาย
โคตรหล่อ เฮ้ย เอ้ยประตูเปิดไม่ได้ โอเค
แกะเหี้ย
โอ้น่ากลัวไอ้น่ากลัวจิ๊บเป้งเลย
หน้ากูน่ากลัวผีเลย
นี่ไง
ไหน
เนี่ย
อ๋ออันนี้คืออะไรตู้
เจอละมา
เอ้า
ห้องใต้
มันมีทางนี้เลยเหรอว่าทำไมตอนแรกไม่มี
ตุ่ม
ปิดแม่ง
มันเป็นทางลับ
ไปเผลอกดสวิตช์มั่วๆแล้วก็เจอ
กูเผลอ
เอ้าแล้วหางอ่างเฮืออะไร โอ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
เข้าไปนำเลยไปนำ
ทำไมต้องนำด้วยไม่อยากนำไม่นำด้วยปะ
ไม่ได้ต้องนำนี่คำสั่งจากกู
โอ้ไม่อยากนำไม่นำได้ไหม
ไม่ได้
นี่มันเขาวงกตใช่ไหมเนี่ย โอ้ย น่ากลัวจริงๆเสียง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 อะไรเสียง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 อะไรเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา คานมา
เอา
ตึง
ตามไป
กูแตก
ไม่
กูตายไม่รู้ตัวกูยังไม่ทันได้มองจอเลย
แต่คนตายไม่รู้ตัว อ้าว นางเกิดใหม่แล้วว่ะวิ่งไม่ดิ ไปคนละทางแล้วล่าสุด
กูแหลก
นี่มันด่าแบ็กรูมนี่นา
กูแหลกไอ้สัส
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยปังอยู่ไหน มันวิ่งไม่ได้
อ้าวสวัสดีตั้ง
เอาดี
ดูจอกู
สวัสดี
โอ้โหนางจอดำเลย แหลกไหมน่ะ
แม่งจู่ๆจอกูก็สั่น
เสียงมันไม่หายไปไหนนางลองเดินไปดูดิ เฮ้ยมันมามันมามันมาวิ่ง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 ไปประตูวิ่งไป
วิ่งไงวิ่งไม่ได้
อ้าววิ่งตามผีคมๆอ้าวทีนี้อาจทีนี้ก็บันเทิงสิครับ เฮ้ยนางวิ่งหนีไปวิ่งหนีไป <laughs> วิ่งตามผี
ที่หมายทางตัน
ตายแน่
สวัสดีครับผู้วิ่งใส่เล
ปังปังป้าหนีแบบปัง
ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย หัวโมไอหลุด
วัดใส่
หนีหนีหนีอ่ะ
พี่เต้
กุญแจหายนะ
พี่เต้ตามมา
เสีย อะไรโอเคโอเค นี่มากันนางเมื่อกี้แบบเมื่อกี้โชว์วิ่งตามผีตึงๆ
เวลากูเกิดใหม่ทำไมจอกูต้องสั่นตลอดเวลาด้วยว่ามันมองยากที่หายตายตา
แจ ไม่รู้จะรู้ไหมกุญแจทางไหนอะ โอ้ยเสียงมันไม่ใช่เกมผีอะ
กูรู้สึกว่ากูรู้สึกเจออะไรใต้ตีนแปลกๆวะ
ผีใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ใต้ตีนกู
อ้าวผี <laughs> ผีอยู่ที่เท้านั่นแหละ
สวัสดีครับน้องผี
ทางตันใช่ไหมเนี่ย แล้วนางไม่ตายได้ไง
ไม่รู้มันคางใส่หน้ากูแต่กูไม่ตาย
เอ้า What the heck เฮ้ย
มึงดูกูดิกูเป็นอมตะ
ชิวๆโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยห้องอะไรอ่ะ
ไปเลยหนีไปซะ
อ้าวแล้วคือเสียง แล้วคือไม้ปังดับไปเลย
รอผีเปล่าพี่เต้รอผีไหมรอไหม
ไม่ผีมันอยู่กับกู
ไม่รอครับวิ่งหนีดีกว่าเฮ้ยผ่านแล้วหรือเปล่ามันมี achievement ขึ้นอ่ะ ผ่านแล้วแหละ
เอออาชีเมนต์
ผ่านเถอะกูขอร้อง
ผ่านแล้ว
โอ้เหมือนน้ำเชี่ยได้เลย
ตังผ่านปะ
ผ่านป้านางผ่านป่ะ
ไม่ผ่านผีอยู่กูอยู่เลย นั่นแหละกูขยับปุ๊บกูโดนยันสแกนทันทีเลย
เดินหามามั่วๆเดี๋ยวก็เจอ
คือง่ายๆนะถ้ามึงยืนนิ่งๆมึงจะไม่โดนฆ่า
อ๋อ มันมีฉากจบหลายแบบนี่หว่าอันนี้เราได้ฉากจบ2กด return คืออะไร return อะ กลับเหรอเออใช่กลับล็อบบี้
มึงลองตายดูแล้วมึง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือดูไปนะก็ขอให้กดไลค์ติดตาม แล้วก็มัน <laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบแล้วครับบ๊ายบายนะฮะผู้